แม่เพน แม่เพนเป็นที่นี่ได้ยังไงอะ คุณโรจน์
ดิฉันไปตามหาคุณหนูที่ห้องพักฝั่งโน้นมา แต่ไม่พบก็ใจหาย นึกอยู่แล้วใช่ไหมว่าคุณหนูต้องมาอยู่ที่นี่
แม่เพนฟังฉันก่อนสิมันไม่ได้เป็นอย่างที่แม่เพนคิดนะ ฉันคือคุณน้ำเชี่ยว
คุณสาวเปิดประตูให้ใครอ่ะ คุณกำลังเข้าใจผิดนะครับคุณเพนโส
ยังจะมาแก้ตัวอีกเหรอคุณน้ำเชี่ยว ฉันเตือนคุณแล้วนะ ว่าอย่าทำอะไรเกินหน้าที่ของบอดี้การ์ด แล้วนี่คุณที่จะทำอะไรฮะ ถึงได้หลอกคุณนภัสสรให้เข้ามาอยู่ในห้องกับคุณแบบนี้ เนี่ยเหรอที่คุณสัญญากับฉัน ว่าจะไม่ทำอะไรให้คุณนภัสสรด่างพร้อย
คุณน้ำเชี่ยวเขาไม่ได้ทำอะไรนะแม่เพน
ไม่ได้ทำอะไรเหรอคะคุณหนู เพราะเขายังไม่มีโอกาสได้ทำเลยสิคะ ถ้าดิฉันมาไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้น
จะเกิดอะไรขึ้นเหรอ เราก็จะทานข้าว แล้วก็กลับบ้านไง แต่เผอิญว่าฉันทำน้ำหกใส่เสื้อคุณน้ำเชี่ยวซะก่อน ทำไมแม่เพนดูถูกกันขนาดนี้ด้วย คิดว่าเราจะทำอะไรเสื่อมเสียอย่างนั้นเหรอ แม่เพนคิดว่าฉันเป็นคนยังไงอะ
คุณนภัสสรครับ คือ คุณนภัสสรครับ
คุณหนูเดี๋ยวสิคะคุณหนู
คุณนภัสสร
นี่ พวกแกคนเดียวเลยอะที่ทำให้คุณไปสอนต้องเป็นแบบนี้
<laughs> เฮ้ย คุณพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคุณพล ผมเนี่ยก็แค่หวังดีเฉยๆ ไม่อยากให้มันมีเรื่องอะไรเนี่ยที่จะต้องเสียใจกันภายหลังเกิดขึ้นต่างหาก ส่วนไอ้คนที่มันผิดจริงๆเนี่ย มันคือคนนี้ ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผมนะ <laughs> ส่วนแกนะน้ำเชี่ยว แกโดนแบบนี้เนี่ย มันก็เหมาะแล้วแหละ <laughs> เฮ้ยมีความสุขจังเว้ย
อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไปหยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พรากเธอไป ให้ทรมานแค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป